ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ย้ำดำรงการใช้ทรัพยากรของกองทัพบก ปกป้องประชาชนและดูแลสุขอนามัยของทหารใหม่ ชุดครูฝึก และกำลังพลทุกนายตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดครับ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและคณะ ตรวจเยี่ยมฐานฝึกทหารใหม่และเยี่ยมชมหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2/64 ของมณฑลทหารบกที่ 35 ค่ายพระยาพิชัยดาบหัก จังหวัดอุตรดิตถ์ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด การจำกัดพื้นที่และไม่สัมผัสสิ่งแวดล้อมภายนอกแบบระบบปิดครับ หรือว่า Bubble and Seal โดยกองทัพบกให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน และให้กักตัว 7 วันก่อนการทำหน้าที่ด้วย พร้อมทั้งการตรวจคัดกรองโควิดแบบ ATK เพื่อสร้างความปลอดภัยตามระบบการจำกัดพื้นที่ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ที่มอบให้กรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นผู้กำหนดมาตรการในการบริหารจัดการฝึกทหารใหม่ให้มีความปลอดภัย ลดความเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อ และเป็นไปตามที่สบคกำหนด ซึ่งที่มณฑลทหารบกที่ 35 ครับ มีทหารใหม่ผลัดที่ 2/2564 เข้ารายงานตัวรับใช้ชาติจำนวน 181 นาย ทหารใหม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด พร้อมได้รับการตรวจประเมินทั้งสภาพร่างกายจิตใจอย่างละเอียดจากโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักก่อนที่จะเข้ารับการฝึกตามหลักสูตรครับ ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวมอบนโยบายย้ำให้ทางหน่วยดูแลสุขอนามัยของทหารใหม่ ชุดครูฝึก และกำลังพลทุกนายตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างเคร่งครัด ให้โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ตรวจคัดกรองเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณน้องๆทหารใหม่ทุกนายที่เสียสละมารับใช้ชาติ ซึ่งทุกคนต้องปรับตัวค่อนข้างมากจากพลเรือนมาอยู่ในกฎระเบียบ ขอให้ทหารใหม่ทุกนายอดทน หากมีปัญหาอะไร ให้บอกครูฝึกได้ตลอดเวลากองทัพบกพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ